อ่าวันนี้เรามาดูคำถามยอดฮิตประจำร้านนิยายรักคะกับเรื่องท่านอ๋องเมื่อไหร่ท่านจะหย่ากับข้าสักทีว่าตัวหนังสือนั้นมีตำหนิไหมมีตำหนิที่ตรงไหนอะไรยังไงของทางร้านแจ้งได้เลยค่ะว่าเป็นพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์หนึ่งที่ได้มาจากพี่เพื่อนบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยละกันเนาะว่ามันจะมีไม่น่าจะมีปัญหานะเท่าที่กิมแกะมาหลายเล่มแล้วนะเรื่องนี้สนุกมาก
เพราะว่าเป็นซีรีส์อยู่
อ่าใช่ มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันแถมอะไรมาให้เราบ้าง
พิมพ์จังหวัด
หนานะตัวหนังสือดูสิ <laughs> แอบเลอะนิดนึง
ไม่ใช่เราทำนะ อ่าอันนี้เป็นของแถ
<laughs> อ๋อนี่ไงของแถม
ม
ก็จะมี การ์ด
อุ้ยน่ารัก
อ่า
เป็นสีน้ำแบบฟรุ้งฟริ้ง
อ่า น่ารัก แล้วก็มาดูตัวหนังสือกันบ้างไหม
โอเค
ไหนแอดดีเนาะ ตัวหนังสือ อ่านง่ายนะ ตัวใหญ่อยู่ โอเคไหม
อ่ากระดาษถนอมสายตาเหมือนเดิม
ใช่ ก็โอเคนะ ตัวใหญ่อ่านง่าย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกค้าหลายท่านสงสัยว่า เอ๊ะ ของแถมมันมายังไงนะทำไมข้างนอกเวลาไปร้านแพ็คมันไม่เห็นมีของแถมติดมาด้วยเลย
อืม
มันอยู่ข้างในเนาะ
มันอยู่ข้างใน แต่ทีนี้เราขายกันแบบ เอาชัวร์ๆเลยดีกว่า มีไม่มีเดี๋ยวส่งไปลูกค้าจะเสียอารมณ์เนาะก็ให้ลูกค้าดูกันเลยดีกว่านะคะ
อ่า อ่า มาตอบคำถามให้
เนี่ยค่ะ
ว่าเขามาประมาณนี้
โอเค เล่มหนานะ ประมาณกี่หน้าได้เนี่ย
สี่ถึงไหมสี่ร้อย
สี่ ห้าร้อยหน้าได้มั้ง สี่ร้อยกว่าหน้า
ช่วยหาหาอีกทีนึง อืมเขาทำเป็นสีน้ำ มีที่คั่นสองอันกับโปสการ์ด
จ้ะ
โอเค เคลียร์
<laughs>
อย่าลืมกดใช้กดแล
เอ้ย กดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ กระดิ่งติ๊งติ๊ง